ร้อยเรื่องไทยแลนด์ งานประเพณีไหลเรือไฟเป็นหนึ่งในประเพณีสำคัญของจังหวัดนครพนม ซึ่งมีที่มาจากหลายคติความเชื่อ หนึ่งในนั้นเชื่อกันว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า หลังจากเสด็จกลับมาจากแสดงพระธรรมเทศนา โปรดพระพุทธมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หรือวันออกพรรษา โดยเรือไฟนี้จะทำจากท่อนกล้วย ไม้ไผ่ หรือวัสดุที่ลอยน้ำได้ มีโครงสร้างเป็นรูปต่างๆ อยู่ด้านบน เมื่อจุดไฟเปลวไฟจะลุกเป็นรูปตามโครงสร้างนั้นๆ อานิสงส์ที่ได้จากการบูชาด้วยไฟนี้ เชื่อกันว่าไฟจะช่วยเผาผลาญความชั่วร้าย และปัดเป่าทุกโศกให้หมดสิ้นไป ทั้งยังช่วยให้ผู้บูชาเกิดปัญญารู้แจ้งอีกด้วย และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์